วัดตับเต่า เรามาทำบุญที่นี่นะคะ มาจังหันเพลแล้วก็ถวายสังฆทานค่ะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีเราก็จะได้ไปทำบุญนะคะ สังฆทานอาหารแห้ง แล้วก็อาหารสด อันนี้อาหารแห้งค่ะ 3 ชุดนะคะ มีหม้อนึ่ง แล้วก็หวดนึ่งข้าว 3 ชุดนะคะ มีอะไรมีทิชชู่ ข้าวสาร ข้าวเหนียว ข้าวสารเจ้า รสดี ปลากระป๋อง อันนี้ก็แก้วน้ำ จอกน้ำ มีมีด ก็มีจาน มีช้อน มีเกลือ มีหวี มีไม้ควัดข้าว ซันไลต์ แล้วก็เป็นชุดซันไลต์ มีฟองน้ำ มีฝอย แล้วก็มีผงซักฟอก กล่องข้าวนะคะ 3 ชุดเหมือนกันเลยจ้า มีดด้วยนะคะ
ยาสีฟัน ยาสระผม มีหมดทุกอย่าง
สบู่ ยาสีฟัน มีทุกอย่างนะคะ แต่เราใส่อย่างละ 1 อันจ้า ยังบ่ทันได้จัดเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิจัดอยู่จ้ะ อันนี้เอาใส่เบิ่งว่าเฮาสิครบบ่นะ ว่าเราจะทำครบไหม แล้วเฮาก็ใส่ถุงแล้วเฮาก็จั่งเอาไปถวายวัดจ้า หวดนึ่งข้าว มีน้ำนำจ้า ไปทำบุญ ทำบุญต้องมีน้ำด้วยนะจ๊ะ ของหวานเราก็เป็นแตงโมนะคะ เราไม่ได้ทำของหวานกะทิ เราก็เอาแตงโม แตงโม 2 ลูก อันนี้เราก็จะทำน้ำพริกมะกอกนะคะ แจ่วมะกอกนะพี่น้อง แจ่วพริกสดมะกอกจ้า กับข้าวเฮาก็จิมี ปลาทูเราจะทำน้ำพริกปลาทูนะคะ แล้วเราก็จะลวกสะเดา ผักเขาก็จะมีแตงหน่อยมีมะเขือจ้า ลวกสะเดานะจ๊ะ
อือฮึ
แล้วก็ กะหล่ำลวกนะจ๊ะ ข้าวเหนียว แล้วก็ไข่เจียวจ้า เจียวมะกอกเจียวมะพริกมะกอกจ้าพี่น้องเสร็จแล้ว
หอมไข่เจียว
ผักเฮาก็ได้พี่น้องยังบ่ทันได้จัดจ้า เสร็จแล้ว ป่นปลาทูเฮาก็เสร็จแล้วจ้า ไข่เจียวด้วยนะจ้านี่ กำลังงามๆเลยฟูๆ เจียวไข่ใส่ ต้นหอมนะคะ กระทะก็งามงาม กระทะอันนี้23 ปีแล้วเด้อพี่น้อง ซื้อแต่ก่อนใบละ300กระทะอหย่างเขาเจ้าเอิ้นหยัง
ธรรมดานี่ล่ะบ่แม่นเทฟลอนดอก
บ่ เขาตีเอง คนยวนตีไอ้หยุงเราตีก็เลยซื้อนำเรา ใบละ300เขาขายส่งนะใบละเท่าใดบุนี่แต่ว่าเขาเจ้ามาขายปลีกใบละ300สมัยก่อนนะ300น่ะ สมัยนี้บ่ฮู้ว่ามันเท่าใดแล้ว